สวัสดีครับวันนี้เรามาอัปเดตในเรื่องของโรคตับกันนะครับว่าเป็นกันเยอะมากเลยครับเพราะว่า โรคตับคนที่เป็นแล้วเขาไม่แสดงอาการครับไม่แสดงอาการส่วนมากที่ทราบจากไหนไหมครับบางคนนะครับทำงานบริษัทมีการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ มีการแจ้งบอกว่านี่คุณเป็นไขมันพอกตับเป็นไวรัส B นะครับซึ่งตัวนี้เองจะทำให้หลายคนตกใจมากสาเหตุหลักๆนะครับที่เป็นนะครับในเรื่องของโรคตับผมจะไปเร็วๆนะครับวันนี้สาเหตุหลักคือ1ก็คือใครนะครับที่ดื่มแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์อะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคตับสูงมากเลยครับ2ครับคือว่าคนที่ทานอาหารที่สุกๆดิบๆนะครับอย่างผมเป็นคนอีสานนะครับทานพวกก้อยลาบอะไรต่างๆหรือพวกกุ้งเต้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคตับได้เร็วมากกว่าปกตินะครับ3ครับคือพวกทานอาหารปิ้งๆย่างๆพวก หมูกระทะอะไรต่างๆนี่ก็มีโอกาสที่จะให้เป็นได้เหมือนกัน4คือการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอครับถ้าพักผ่อนน้อยอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้ตับทำงานหนักก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคตับได้นะครับเมื่อเรามีสังเกตว่าเรามี4สัญญาณแบบนี้แล้วเรามาดูว่า อาการที่มันจะแสดงคือลองต้องสังเกตตัวเองนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างครับ1เรามีการอาการเหนื่อยไหมอ่อนเพลียไหมนะครับมีตัวเหลืองไหมมีเจ็บจุกเสียด ซี่โครงขวาหรือเปล่านะครับเนี่ยผิวคล้ำไหมคลื่นไส้ไหมอันนี้คือมันจะเป็นอาการที่เริ่มแสดงออกมาซึ่งถ้าใครเป็นหนักแล้วนะครับ1จะแสดงมากคือ1เจ็บชายโครงขวานะครับ2ก็คือ1ตาเหลืองตัวเหลืองนี่คือเป็นแน่นอนละนะครับตัวนี้เมื่อไปหาหมอหมอก็จะให้ออกกำลังกายแล้วก็ลดอาหารต่างๆนะครับนี่คือ วันนี้นะครับเราถ้านะครับเรายังไม่เป็นเนาะนะหรือว่าใครเป็นแล้วรู้ว่าตัวเองเป็นแล้วคือก็แนะนำเป็นสมุนไพรครับลูกใต้ใบตัวนี้ครับสำหรับคนที่เป็นต้องการฟื้นฟูเซลล์ตับนะครับแนะนำครับทานคือเช้ากลางวันเย็นนะครับก่อนอาหาร20 นาทีนะครับแช่ชงนะครับใส่กับน้ำร้อนนะครับหลายๆคนชงก็คือชงกับอะไรเราชงกับน้ำร้อนนะครับ ทานก่อนอาหารไปหรือนะครับ ใครที่ยังไม่เป็นแต่ไม่อยากเป็นนะครับเราแนะนำคือบำรุงนะครับบำรุง ร่างกายของเราคือทานวันละ1ซองก่อนไปทำงานทานเหมือนกับกาแฟเลยครับอันเนี้ยมันช่วยได้เพราะว่าชาลูกใต้ใบนี้คือมีสรรพคุณเยอะมากเลยนอกจากบำรุงตับแล้วนะครับเขาก็จะช่วยในเรื่องของบำรุงสายตานะลด เขาเรียกว่า ร้อนในกระหายน้ำไข้ทับทะลุลดไข้ต่างๆนะครับสำหรับขับปัสสาวะขัดตัวนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับในส่วนของชาลูกใต้ใบถ้าใครไม่ชอบขมนะครับเราก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแคปซูลทานง่ายตัวนี้จะไม่ขมนะครับนี่คือหลายๆคนที่เป็นแล้วก็เลยสอบถามมาอยากแนะนำครับตอนนี้นะครับหลายๆคนก็เป็น